ครับก็กราบสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับพวกเราในฐานะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษายกระดับมาตรฐานก่อสร้าง ปลอดภัยแล้วก็เรื่องเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากการก่อสร้างนะครับ เนื่องจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ สภาผู้แทนราษฎรมีมีญัตติด่วนด้วยวาจานะครับ ขอให้ติดตามกรณีถนนยุบที่สามเสนนะครับ แล้วก็หาผู้รับผิดชอบ แล้วก็ติดตามผลการการสอบข้อเท็จจริงนะครับ โดยมีมตินะครับให้ส่งเรื่องเข้ากับกรรมาธิการนะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อเมื่อวานนะครับ ทางพวกเรากรรมาธิการได้มีการประชุมนะครับ โดยในวันนี้ก็จะมีท่าน รองประธานศุภณัฐ มีชัยนันท์นะครับ แล้วก็ท่านสสปรเมศวร์วิทยาลักษณ์สรรนะครับ ซึ่งก็ได้ยื่นกระทู้ถามท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ แล้วก็สสศรียดาปริมาพันธ์นะครับ ก็จากผลการประชุมเมื่อวานนะครับ วันนี้เราก็จะมาแถลงผลการประชุมของกรรมาธิการวิสามัญที่ได้ประชุมเมื่อวานนะครับ แต่ต้องเรียนพี่น้องสื่อมวลชนอย่างนี้ครับว่าเป็นที่น่าผิดหวังและก็น่าโมโหเป็นอย่างมากนะครับ โดยท่านประธานปลอดประสบสุรสวดีนะครับ ก็ได้มอบให้ทางคณะกรรมาธิการวิสามัญนะครับ รีบมาแถลงข่าวนะครับ เนื่องจากว่ามีสาเหตุหลักๆทั้งหมดสามประการครับ ประการที่หนึ่งนะครับ ทางกรรมาธิการนะครับ ได้ ส่งหนังสือเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ ให้เข้ามาชี้แจงนะครับ แต่ได้รับการเลื่อนเข้ามานะครับ หรือเลื่อนเลื่อนการเข้ามาชี้แจงหลายครั้งมากนะครับ และประเด็นที่สองนะครับ เมื่อวานนะครับ ในของหลายหน่วยงานนะครับ ส่งผู้ตัวแทนผู้ชี้แจงมา ซึ่งก็มานะครับ แต่ก็ตอบได้ไม่มากเท่าไหร่นะครับ และที่หนักที่สุดนะครับ ก็คือในส่วนของผู้รับเหมาหรือว่ากิจการร่วมค้า ชิโนไทยกับชอกันช่างนะครับ ได้ส่งตัวแทนเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยมานะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสงสัยและก็น่าแปลกใจเป็นอย่างมากนะครับ แล้วในเรื่องที่สามนะครับ สัดส่วนของคณะกรรมการสอบสวนนะครับ ที่ท่าน รัฐมนตรีคมนาคมได้ตั้งขึ้นมาเพื่อสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้นะครับ มีสัดส่วนของภาคประชาชนค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ในรายละเอียดของทั้งสามเรื่องนี้นะครับ ผมจะขออนุญาตให้ท่านรองประธานศุภณัฐ มีชัยนันท์นะครับ ได้เป็นผู้ชี้แจงต่อไปครับ
ครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนครับศุภณัฐ มินชัยนันท์ครับก็ต่อเนื่องจากท่านพัชระนะครับก็ต้องชี้แจงนี้ครับว่าหน่วยงานที่มาให้ข้อมูลกับกรรมาธิการยังให้ได้ไม่ละเอียดมากพอแต่ที่สำคัญกว่าน่าจะเป็นในส่วนของผู้รับจ้าง เราจะสังเกตว่าตั้งแต่มีเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นผู้รับจ้างได้แถลงข่าวอะไรให้กับพี่น้องสื่อมวลชนทราบแล้วหรือไม่ และยิ่งไปกว่านั้นกรรมาธิการ คณะนี้มีการเรียกทั้งหมดสามครั้งเป็นห้องใหญ่สองครั้งห้องอนุหนึ่งครั้ง เพิ่งจะส่งตัวแทนที่เป็นเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยไม่ได้อยู่ในระดับบริหาร มาชี้แจง ซึ่งก็ต้องบอกว่าในเมื่อไม่ได้เป็นระดับบริหารอาจจะตอบอะไรได้ไม่ครบถ้วนมากพอและนี่เป็นการแสดงถึงการไม่ให้เกียรติกรรมาธิการเป็นอย่างมากในการตรวจสอบ ในขณะเดียวกันหน่วยงานผู้ว่าจ้างเองซึ่งมีอำนาจในการบังคับผู้รับจ้างให้ต้องมากับชี้แจงกับกรรมาธิการ ก็กลับไม่ดำเนินการใดๆเพื่อที่จะบังคับเพื่อให้ผู้รับจ้างผู้รับเหมาต้องมาชี้แจงกับกรรมาธิการ นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อยากให้พี่น้องสื่อมวลชนติดตามต่อว่าเมื่อไหร่บริษัทผู้รับเหมาจะมาชี้แจงกับกรรมาธิการและตอบคำถามให้กับสังคมทราบเสียที เพราะต้องบอกว่ามีหลายเรื่องนะครับที่เรามีความกังวลนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการสื่อสารที่ยังไม่ชัดเจนมากพอถามว่าความคืบหน้าของโครงการนี้อยู่ถึงไหนแล้วถามว่าพี่น้องสื่อมวลชนทราบแล้วหรือไม่นะครับรายละเอียดการประกันที่บอกว่ามีวงเงินประกัน หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย กว่าล้านถามว่าจะครอบคลุมแบบไหนบ้างและถามว่าตึกสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ต้องรื้อถอนนั้นสรุปว่าใครจะเป็นคนรับผิดชอบในขณะเดียวกันหน่วยงานต่างๆอย่างเช่นการประปานครหลวงก็ดีหรือว่าจะเป็นในเรื่องของพี่น้องประชาชนที่อยู่รอบๆก็ดีในเขตดุสิต ถามว่าถ้าเขามีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นเขาจะวางบิลที่ใคร จะวางบิลที่ผู้รับเหมาหรือว่าจะวางบิลที่รฟม.นี่ก็ไม่มีความชัดเจนเหมือนกันอันนี้ที่เรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของความชัดเจนเรื่องที่สองคือการบริหารจัดการในพื้นที่หน้างานก็ต้องบอกว่าตั้งแต่มีการตั้งคณะกรรมการมาตั้งแต่วันที่สามที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมแต่งตั้งขึ้นมาจนถึงวันนี้คณะกรรมการยังไม่ลงพื้นที่เลยและการบริหารจัดการหน้างานทั้งหมดก็ยกให้ไปเป็นคณะกรรมการที่กทมตั้งขึ้นแต่ก็พูดตามตรงว่าหลังบ้านเขาก็ชี้แจงชัดเจนว่าหลักๆแล้วคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจว่าจะทำอะไร คือรฟม.กับผู้รับจ้าง และหลักฐานต่างๆที่อยู่ข้างใต้นั้นเนี่ยเราจะเห็นไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้นการตัดสินใจทุกอย่างตอนนี้อยู่ในมือของผู้ว่าจ้างกับผู้รับจ้างมี conflict of interest ชัดเจนทั้งสองฝ่าย เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องนึงที่ต้องจับตามองเหมือนกันและเป็นเหตุผลว่าทำไมกรรมาธิการถึงต้องเรียกตัวผู้รับเหมามาเพื่อให้มาชี้แจงในเรื่องนี้ ส่วนในเรื่องของตัวคณะกรรมการนั้นอยากจะให้ทางสสปรเมศเป็นผู้อธิบายเพิ่มเติมครับ
ครับกราบสวัสดี พ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนนะครับผมปรเมศวร์ อินทรรักษ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพเขตหนึ่งในฐานะสสพื้นที่นะครับแล้วก็ได้ติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดผมเองในฐานะสสพื้นที่เองก็ได้เมื่อวานนี้ได้เข้าร่วมกรรมาธิการวิสามัญยกระดับ มาตรฐานการก่อสร้างนะครับก็ได้เข้าไปติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับสองตุลาคมผมเองได้ตั้งกระทู้สดถามท่านนายกรัฐมนตรีและได้เสนอรวมถึงเรียกร้องให้มีคณะกรรมการการตรวจสอบที่โปร่งใสและมีสัดส่วนจากภาคประชาชนมากเพียงพอที่จะให้น้ำหนัก แต่ผมเองครับ เมื่อสักครู่นี้สองท่านได้บอกแล้วนะครับว่าสัดส่วนจากภาคประชาชนมีเพียงสองในสิบเอ็ดนะครับคำถามก็คือว่าท่านนายกรัฐมนตรีได้ให้ความสำคัญในเรื่องการตรวจสอบเรื่องนี้เพียงพอหรือไม่ พอเราดูรายชื่อแล้วเนี่ย เก้า ผู้แทนจาก เก้า หน่วยงาน เก้า ใน สิบเอ็ด เนี่ยเป็นหน่วยงานภาครัฐ ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมได้ตั้งกระทู้สด ถามท่านนายกและท่านนายกก็ได้ให้คำมั่นสัญญาแล้วว่าจะมีสัดส่วนจากภาคประชาชนเนี่ยผมเองต้องบอกว่าดูรายชื่อนี้แล้วผิดหวังครับ เมื่อวานนี้ในกรรมาธิการวิสามัญท่านประธานปลอดประสบ ได้ นำเรียนในที่ประชุมว่าจะมีการทำหนังสือไปถึงท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมท่านพิพัฒน์ ให้เสนอรายชื่อผู้เชี่ยวชาญนะครับทางด้านโครงสร้างอุโมงค์ใต้ดิน เพิ่มขึ้นอีกสามท่านนะครับที่จะมาจาก สามมหาวิทยาลัยซึ่งจะเป็นบุคลากรและผู้เชี่ยวชาญและชำนาญในเรื่องโครงสร้างอุโมงค์ใต้ดินโดยเฉพาะอีกสามท่านนะครับ ซึ่งพวกเราเองมีความเห็นตรงกันว่ายิ่งเรามีสัดส่วนมาจากภาคประชาชนเยอะก็ยิ่งจะมีความโปร่งใสมากยิ่งขึ้นและสิ่งที่เราต้องกู้คืนโดยเร็วคือความเชื่อมั่นของประชาชนครับเพราะว่าถ้ากรรมการการตรวจสอบ ในเหตุการณ์นี้ไม่โปร่งใส ผมก็เชื่อว่าประชาชนจะไม่ให้ความไว้วางใจโครงการนี้ในอนาคตแม้ว่าจะมีการแก้ไขในการก่อสร้างนะครับหากมีการก่อสร้างแล้วเสร็จเนี่ยประชาชนก็ยังมีความหวั่นเกรงที่จะใช้ โครงการสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินสายสีม่วงใต้ฉะนั้นผมต้องขอเรียกร้องอีกครั้งหนึ่งและอยากที่จะให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมท่านพิพัฒน์ได้พิจารณาเพิ่มสัดส่วนกรรมการการตรวจสอบในเรื่องของเหตุการณ์อุบัติเหตุครั้งใหญ่ครั้งนี้อีกครั้งครับขอบคุณครับ
ครับก็จากที่ทางกรรมาธิการได้ชี้แจงนะครับ ก็เป็นสิ่งที่พวกเรากรรมาธิการวิสามัญนะครับ ท่านรวมถึงสสทุกคนในสภาที่เป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนนะครับ ได้รับความห่วงใยแล้วก็เรียกอะไรเป็นเป็นคนตั้งข้อสังเกตแทนพี่น้องประชาชนนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าท่านพี่น้องสื่อมวลชนมีคำถามไหมครับ
ผู้ว่าจ้างกับผู้รับจ้างเขา